สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชาพละศึกษาในชั่วโมงที่เท่าไหร่นะครับในชั่วโมงที่หกแล้วนะครับนักเรียน วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายใช้อุปกรณ์ แบบบังคับทิศทางสามหลักใช่ไหมครับเมื่อครั้งที่แล้วบังคับทิศทางสองหลักนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันเราต้องวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับนักเรียนอ่ะ วอร์มร่างกายเพื่ออะไรใครรู้บ้างหนึ่งวอร์มร่างกายเพื่อให้ร่างกายพร้อมที่จะออกกำลังกายสองวอร์มร่างกายพร้อมที่จะเล่นกีฬานะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือวอร์มร่างกายเพื่อที่จะไม่ให้กล้ามเนื้อของเรานั้นบาดเจ็บฉีกขาดนั่นเองนะครับอ่ะเรามาวอร์มร่างกายก่อนเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ บริหารคอบ้างครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ทางซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะบริหารเอวบ้างซ้ายขวาก่อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะลงขาบ้างครับ ลงขาบ้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซ้ายนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคนะครับนักเรียน สมมติว่าเราวอร์มร่างกายครบแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับโดยการวิ่งซิกแซกตามหลักเสร็จแล้วก็จ็อกกิ้งกลับมาโดยบังคับทิศทางด้วยไปขวานะครับไปทางขวาจากตรงกลางแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับพร้อมเริ่มเลย แล้วจ็อกกิ้งกลับเรียน ต่อไปตรงกลางบ้าง เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย อ่ะ คิดว่าเราออกกำลังกายเสร็จนักเรียน เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เมื่อกี้ออกกำลังกายโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีลูกแชร์บอลใช่ไหมครั้งนี้มีลูกแชร์บอลนะครับโอเคพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ไปขวาก่อน แล้วเคาะกลับ ต่อไปตรงไหนตรงกลาง ครับ ตรงครับอย่าโยนหนักนะครับ ไป เดี๋ยวที่ไหน เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวซ้ายนะครับ เสร็จแล้ว เอากิ้งกลับ ให้เร็วที่สุด โอเค ผมนักเรียนเห็นนะครับ เอาโอเค ถ้านักเรียนไม่มีหลักใช่ไหม ไม่มีลูกแชร์บอล นักเรียนก็วิ่ง ออกกำลังกายธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวรอไว้เปิดเทอม เราเรียนรู้กันอีกทีนะครับนักเรียน สวัสดีนะครับ